ช็อตเงินแต่มีโฉนดไม่ต้องห่วงเราช่วยท่านได้ ติดต่อบริษัท For Best Property จำกัด ท่านที่เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภท เช่น ที่ดิน บ้าน ทาวน์เฮาส์ อาคารพาณิชย์ คอนโด โรงงาน โรงแรม อพาร์ตเมนต์ และอื่นๆ ถ้าท่านมีปัญหาช็อตเงินขาดสภาพคล่อง จะไปติดต่อสถาบันการเงินก็ใช้เวลานานเป็นเดือนๆ และอาจถูกปฏิเสธการปล่อยกู้ให้ท่าน ถ้าท่านต้องการเงินด่วนติดต่อบริษัท For Best Property เลยนะคะ เราสามารถอนุมัติวงเงินให้ท่านได้เร็ว ถ้าเอกสารครบ พร้อมมีการประเมินราคามาแล้วจะยิ่งเร็วมากขึ้น เรามีนายทุนใจดี ไม่มีนโยบายยึดทรัพย์ พร้อมปล่อยกู้วงเงินตั้งแต่ หนึ่งถึงสามร้อย ล้าน ไม่จำกัดวงเงิน เราพิจารณาเกณฑ์ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาด ดอกเบี้ยก็ถูกต้องตามกฎหมาย เริ่มตั้งแต่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และสูงสุดไม่เกิน หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ไม่ต้องมีคนค้ำนะ ทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายที่สำนักงานที่ดิน เชื่อถือได้ วางใจได้ ให้ For Best Property เป็นเพื่อนคุณนะคะ